อัตกี้พูดจ้ะ
เรื่องญี่ปุ่น
มีคนพูดดราม่าเรื่องนี้กันเยอะว่า อะไรนายกบอกว่าปีหนึ่งไหนฟังเสียงนายกสิเมื่อวานนี้รอบเช้าอ่ะ รอบสาย เมื่อวานนี้ ตอนแรกบอกมีกำหนดว่านายกจะไป นักข่าวแจ้งมาว่านายกยกเลิกผมก็เลยบอกยกเลิก อ่ะต่อมาไปไง
ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะ
อืม อ่ะและท่านก็ให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งปีเนี่ย
อืม
กลายเป็นดราม่าขึ้นมาอีกนะ
คืออันนี้ยัง ยังดีหน่อยที่ไม่มี ไม่มีผู้บาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิตมันเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินแล้วก็เดี๋ยวก็ไป ไอ้เรื่องทรัพย์สินแล้วก็ไปไล่เบี้ยเอาใครจะต้องรับผิดชอบส่วนไหนเขาก็ต้องเร่ง คืนสภาพแล้วก็แก้ไข ความ เสียหายให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เชื่อมต่อกัน ก็ใช้เวลาผมว่าก็ไม่เร็วอะฮะก็ซ่อมแซมโครงสร้างเขาซ่อมแซมอุโมงค์เชื่อมต่อกลับไปใหม่ก็ต้องใช้เวลาผมว่า ผมว่ามีปีนึงอะ
ผมว่ามีปีหนึ่งเท่านั้นแหละดราม่าบังเกิดเพราะมีคนนึกย้อนตอนที่เคยเป็นข่าวน้องไบร์ทตอนนั้นคือฮามากว่าญี่ปุ่น มันคืออะไรที่ฟุกุโอกะ
เมื่อปี สองพันสิบหก ค่ะ ตอนนั้นหลายคนตื่นมาแล้วช็อกเลย เพราะว่ามันเป็นถนนสายหลักบริเวณหน้าสถานีฮากาตะใจกลางเมือง มันพังลงไปและกลายเป็นหลุมยุบขนาดมหึมาของเขาเนี่ยกว้างประมาณ สามสิบ เมตร ยาว ยี่สิบเจ็ด เมตร แล้วลึกประมาณ สิบห้า เมตร คือของเราอ่ะกว้างกว่ายาวกว่าและลึกกว่าใช่ไหมคะ
แล้วป่านนี้ก็กว้างกว่าเดิมอีก
ใช่ คือของเขาก็ใหญ่มาก แต่ของเราใหญ่กว่า ทีนี้สิ่งที่ทำให้คนยังโล่งใจหน่อยก็คือมันเกิดขึ้นเช้าตรู่ค่ะ การจราจรมันไม่ได้คับคั่ง ดังนั้นมีเฉพาะแค่คนเจ็บเล็กน้อยไม่กี่ราย สาเหตุเขาบอกมาจากการก่อสร้างขยายเส้นทางรถไฟใต้ดิน
มันคล้ายตรงนี้แหละ
อยู่ระหว่างการเจาะอุโมงค์ชั้นใต้ดินในพื้นที่ฟุกุโอกะ
คล้ายไหม
ซึ่งมันเป็นดินเหนียวอ่อนและมีน้ำใต้ดินแทรกอยู่
อืม
พอมีการก่อสร้างไปรบกวนสมดุลของชั้นดินและน้ำมันก็เลยเกิดการทรุดตัวขึ้นเนี่ยค่ะ
อืม อันนี้ข้อมูลจากเพจอะไรให้ข้อมูลสักนิดหนึ่ง
ภาพนี้ Page Arrow Max
อืม
ค่ะ
อ่ะยังไงต่อ
ทีนี้มันมีภาพถ่ายเป็นภาพถ่ายตึกแถวกับตึกสำนักงานริมถนนนะคะ เนี่ยของเขาก็คาอยู่งี้ก็คล้ายๆกับโรงพักสามเสนน่ะคาอยู่งี้เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
หลายคนบอกโอ้นี่มันฉากหนังหรือเปล่าตอนนั้นของเขาอะนะคะ
อืม
ทีนี้ผลกระทบที่ตามมาก็เหมือนเราเลยคือระบบสาธารณูปโภคถูกตัดขาดไฟดับน้ำประปาก๊าซใช้ไม่ได้สัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตหยุดชะงัก
อืม
ร้านค้าต่างๆก็ต้องปิดโรงแรมใกล้ๆสถานีก็ต้องอพยพลูกค้า
อืม
การขนส่งการใช้ถนนก็คือหยุดไปเลย
อืม
ทีนี้คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าในขณะที่โลกภายนอกอาจจะคิดว่าโหเนี่ยมันงานยากและงานใหญ่แล้วแต่คนญี่ปุ่นเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างมีระบบและรวดเร็ว
อืม
ระดมมาเลยวิศวกร แปดร้อย กว่าคนเข้าพื้นที่
อืม
เครื่องจักรทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่หยุดเลยเป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่การกลบหลุมเขาต้องการจะทำให้ถนนกลับมาใช้งานได้โดยเร็วที่สุดแล้วก็ต้องแข็งแรงกว่าเดิมด้วย
อืม อืม
การซ่อมก็เริ่มจากการอัดดิน แล้วก็ซีเมนต์กว่า เจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตร ลงไปในหลุมทีละชั้น ทีละชั้นอย่างเป็นระบบ
อืม
ควบคู่ไปกับการซ่อมแซมระบบท่อก๊าซน้ำประปาสายไฟสายโทรศัพท์ที่ถูกตัดขาดทั้งหมด
เขามีสายไฟใต้ดินด้วย
คือเขาเหมือนกับทำทุกอย่างไปพร้อมๆกันโดยแบ่งหน้าที่กันทำ
อืม
สองวันแรกหลุมที่มันดูกรวงโบก็แทบจะเต็มไปด้วยดินและคอนกรีตแล้ว
อืม
แล้วภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ถนนที่เคยหายไปทั้งเส้นก็กลับคืนมาเหมือนเดิมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่
อืม
แม้ภาพ before กับ after เนี่ยค่ะ
อืม
และเขาบอกว่า เพียงแค่หกวันหลังจากเหตุการณ์ถนนก็ถูกเปิดให้ประชาชนใช้งานได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทั้งชาวเมืองทั้งสื่อทั่วโลกก็ประหลาดใจแล้วก็ชื่นชมญี่ปุ่นค่ะที่สามารถกู้พื้นที่กลับมาได้เร็วขนาดนี้
อืม
ผู้ว่าเมืองฟุกุโอกะก็ออกมาประกาศอย่างภาคภูมิใจเลยบอกไอ้ถนนใหม่ที่สร้างตรงนี้มันแข็งแรงกว่าเดิมถึง สามสิบ เท่าเลยนะ
อืม
เพราะว่ามีการเสริมฐานรากใหม่แล้วก็ติดตั้งระบบตรวจจับการทรุดตัวในอนาคตด้วย
อืม
เนี่ยค่ะคือมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเป็นกรณีศึกษาค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องดินทรุดหรือเรื่องการวิศวกรรม
อ่าเขาเกิดขึ้นระหว่างเจาะอุโมงค์ ถ้าฟังข้อมูล
ใช่ อุโมงค์เพื่อขยายเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดิน
อ่าแต่ของเราอุโมงค์เสร็จแล้ว สถานีเสร็จแล้ว
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ระหว่างเจาะ อุโมงค์เสร็จแล้วสถานีเสร็จแล้วเกิดเหตุ อันนี้ถ้าจะต่าง แต่ถึงกันนั้นก็ตามที เจ็ดวันจริงๆเหรอ
ของเขาเจ็ดวันค่ะจุดนี้นะเจ็ดวัน
อ่ะ ก็เลยกลายเป็นกรณีศึกษาระดับโลกแต่ ก็มีอีกเพจหนึ่งบอกไม่ใช่ทุกที่จะทำให้เร็วขนาดนี้
เพจเจปังเจแปนค่ะบอกหลายๆคนเห็นเอาเคสถนนวชิระพยาบาลไปเทียบกับฟุกุโอกะของญี่ปุ่นบอกญี่ปุ่นน่ะเขาซ่อมอะไรแนวๆนี้ได้รวดเร็วจริง
อืม อืม เพราะเขาเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติเยอะ
ใช่เขามีแผนรับมือภัยพิบัติของเขามันเกิดบ่อยอะค่ะแต่เพจเจปังเจแปนบอกมันไม่ใช่หลุมยุบโพรงใต้ถนนมันจะซ่อมได้เร็วในไม่กี่วันได้ทุกเคส
อืม อืม
อย่างยกตัวอย่างหลุมยุบที่เมืองยาชิโอะจังหวัดไซตามะ อันนี้ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
อืม
รถบรรทุกที่วิ่งมาตกลงไปในหลุมเลยคนขับเสียชีวิตเลยแล้วก็เกิดโพรงหลุมยุบตามมาใต้ดินอีกเป็นจำนวนมาก
อืม
สาเหตุของที่เมืองยาชิโอะคือท่อระบายน้ำใต้ดินมันแตกแล้วน้ำมาเซาะดินจนกลายเป็นโพรงแล้วเกิดเป็นหลุมยุบขึ้น
ซึ่งความจริงนี้ควรจะง่ายกว่าอันตะกี้นะ
ใช่เพราะอันนี้มันเป็นท่อระบายน้ำใต้ดินแตก
แล้ว
แล้วน้ำกัดเซาะดินจนกลายเป็นโพรงแต่อันแรกอะฟุกุโอกะนั่นคือ
อืม
ขยายก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน
เจาะอุโมงค์
ใช่ค่ะอันนี้ท่อแตกซึ่งบัดนี้ผ่านมาแปดเดือนแล้วจุดนี้ก็ยังซ่อมไม่เสร็จ
อืม แปดเดือนยังไม่เสร็จเผลอๆจะเกินปี
อืม ค่ะ
ยังไงนะ
คือเขาบอกว่าข่าวที่ลงเอาไว้เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา คนที่อาศัยอยู่โดยรอบก็ยังไม่สามารถใช้ถนนแยกนี้ในการสัญจรได้
อืม
น้ำยังไม่ได้กลับสู่ภาวะปกติเลยด้วยซ้ำแล้วก็ยังมีปัญหาอื่นๆอีกมากมาย
อืม
คาดการณ์ว่าน่าจะเสร็จเนี่ยคือมีนาคมปีหน้า ก็เท่ากับว่าจุดนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เดือนเลยทีเดียว
อืม อ้าว อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองเห็นเป็นดราม่าเมื่อวานก็มีทั้งสองแบบ
อืม
อ่ะเร็วจรวดเลยก็มี
เจ็ดวัน
อ่ะช้านี่ก็มี
แปด เดือนยังไม่เสร็จ
อ้าว และอาจจะ สิบสามถึงสิบสี่ เดือน
สำหรับจุดนี้ค่ะที่เขาประเมิน
ไซตามะใช่ไหมอ่ะท่านผู้ชม